สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกสิดิตดอกสุขครับ ชื่อเล่นน้องภูมินครับเออน้องภูมินอยู่ปอขี้ไก่ครับปอขี้ไก่เอออยู่ปอขี้ไก่ครับ <laughs> แดดยะเวเอ้าเอาบุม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 โอ้เดี๋ยวผมจะไปหาพี่ภูฟ้าแล้วครับพี่ภูฟ้า พี่ภูฟ้าขี้ค้านครับพี่ภูฟ้ายังบ่ตื่นเดเลยนี่ พี่ภูฟ้ายังไม่ตื่นเลยครับเออ พี่ภูฟ้ายังไม่ตื่นเลยผมตื่นแต่เช้าเลยครับนี่
แต่ว่าเขากางเต็นท์เต็มที่เขาเลิกหมดหรอ
ผม
เขา
ผมผมตื่นแต่เช้าเลยครับเอ
ตอนแรกคือบอกว่าก่อนหน้าแล้วว่า
อ ผมตื่นแต่เช้าเออผมไม่ขี้เกียจเหมือนพี่ภูฟ้าแล้วครับ ผมเป็นเด็กชายภูมินครับ เด็กชายกสิดิตครับเด็กชายกสิดิตดอกสุขครับ น้องภูมินครับน้องภูมินตาโตโต ตาโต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 โอ้ย อะโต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  <laughs> เออผมชื่อเด็กชายกสิดิตครับน้องภูมินตาโตนะครับน้องภูมินตาโตเออน้องภูมินตาโตครับผมได้สองเดือนกับกี่วันเนี่ยฮะ หาสองเดือนกับกี่วันแล้วครับสองเดือนกว่าครับกี่วันจำไม่ได้ครับ ผมสองวันนะแบบ สองเดือน กี่วันจำไม่ได้ครับเนาะ โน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 อ่า เฮ้ยถึงมอยออกมาพวกเคเดือเขาด้วยนะมันชนะเคเดือโผล่พลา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  เออไอ้หยาฮะ ฮะจะให้อู้จวยเอ๊ะ
ซื้ออย่างก็ตอนนี้เนาะ
ตาโตนี่ตาโจ้เลยนี่เออตาโจ้เลยไอ้ปุ้ย
หืม
ไอ้ปุ้ยครับ
ครับ
ไอ้ปุ้ยอัดวิดีโอไอ้แหละครับเออเออนั่นนั่นนั่นไอ้จะไปเอวไหนมาพูดนั่น
ให้อ่ะ ช่วยช่วยกำ
เออ ไอ้จะไปไหนมาพูดนี่ ไอ้จะเดินติ้งนางติ้งนางติ้งนาย โอ้อัปปลึงกึ่ง อัปปลึงกึ่งเลยเลยเลยประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทยเอ่ยเป็นประชารัฐโอ้ย ผัดไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ หลักสมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่คลาเอกลาจะไม่ให้ใครคมขี เออสลาดเลือทุกอย่างเป็นชาติวี ถ้าเลิงประเทศพระไทยทวีไม่ใช่ใช่โยงโยงโยง มงมง ไหนลูกไหนไหน ไหนเอ๊
ดู